เรียกว่าทางถูกมีอยู่ทางเดียวที่เหลือผิดหมดถามว่าผิดถูกอะไรเป็นเครื่องวัด ผิดถูกอะไรเป็นเครื่องวัด เอาสัมมาทิฏฐิเป็นเครื่องวัด แล้วสัมมาทิฏฐิที่รู้ถูกรู้อะไร รู้อริยสัจถ้าความรู้เหล่าใดไม่เป็นไปเพื่อแทงตลอดอริยสัจความรู้เหล่านั้นใช้ไม่ได้ คือคำว่าใช้ไม่ได้แปลว่าใช้ไม่ได้ตลอดไป อาจจะใช้ได้แค่ชั่วคราวอย่างเช่นความรู้บางอย่างที่มีอยู่ในโลกนี้เป็นความรู้ที่ มันใช้ได้ชั่วคราวอย่างที่โยมก็เล่าว่าโอ้ยพวกรู้คอมพิวเตอร์รุ่นแรกๆเนี่ยนะ หมดสมัยไปนานแล้วมั้ง <laughs> นะโยมคนหนึ่งก็เล่าว่าเขาเนี่ยโหไปเรียนช่างยนต์มาซ่อมรถยนต์ได้กับรถสมัยโบราณนะรถสมัยนี้ทำอะไรไม่ได้เลยเสียเรียกช่างอย่างเดียวเพราะงั้นเพราะมันเป็นความรู้ที่มันคนละยุคแล้วความรู้เหล่านั้นมันใช้ได้เฉพาะเวลาเฉพาะช่วงเฉพาะการแต่ความรู้เหล่านั้นเมื่อใช้ได้ชั่วคราวอย่างนี้เรียกว่าใช้ไม่ได้ตลอดไป ไม่เหมือนกับความรู้ในอริยสัจทั้งหลายเป็นความรู้ที่ใช้ได้ ตลอดไปตลอดเวลาด้วยไม่มีคำว่าล้าสมัยหมดสมัยแล้วสำหรับผู้ปรารถนาจะออกจากทุกข์นะ อันนี้หมายความว่าแต่ถ้าคนไม่สนใจทางออกจากทุกข์ถ้าอย่างนั้นก็เอาเป็นประมาณไม่ได้แต่สำหรับผู้ที่ปรารถนาถึงความพ้นทุกข์แล้วนี่ความรู้ในอริยสัจนั้นถือว่าเป็นความรู้ที่ไม่ล้าสมัยเนี่ยนะเป็นความรู้ที่ทำให้พ้นจากสังสารทุกข์เป็นความรู้ที่ดีและเป็นความรู้ที่สมบูรณ์ถูกต้องอย่างแท้จริง พระสารีบุตรนั้นสามารถที่จะแสดง อริยสัจเพื่อให้เกิดสัมมาทิฏฐิได้ คือสัมมาทิฏฐิเนี่ยมันเป็นความรู้แล้วรู้อะไรจึงจะเรียกว่าเป็นสัมมาทิฏฐิพระสารีบุตรแจกแจงไญยธรรมเพื่อญาณะได้ พอจำได้ใช่ไหมในเนติปกรณ์สองคำคำว่าญาณะกับญยะ แยกออกนะ คำถามของพระภิกษุทั้งหลายว่ามีญาณะรู้ญยะอะไร จึงจะเรียกว่าคนมีสัมมาทิฏฐิคือคือถามเพื่อให้เกิดปัญญาแล้วปัญญารู้อะไร ก็บอกปัญญารู้เช่นรู้ชัดกุศลอกุศลกุศลมูลอกุศลมูลรู้ชัดอาหารเหตุเกิดของอาหารความดับอาหารข้อปฏิบัติให้ถึงความดับอาหารถ้ารู้ชัดอย่างนี้นะอันนั้นเป็นสัมมาทิฏฐิฉะนั้นพระสารีบุตรบอกไญยธรรมเพื่อให้เกิดญาณะ นะพระสารีบุตรถามไญยธรรมเพื่อให้เกิดญาณะก็เป็นสูตรที่กล่าวทั้งญาณะและญยะกล่าวถึงตัวความรู้และสิ่งที่ควรรู้ฉะนั้นสิ่งที่ควรรู้ทั้งหมดนั้นก็คืออริยสัจแต่ว่าอริยสัจสามารถแปลรูปได้ หลายอย่างเนี่ยนะตามหลักปฏิสัมภิทาแล้วแปลรูปได้อย่างน้อยสองร้อยหนึ่ง สองร้อยหนึ่งแล้วเอาไปแปลในสภาพในหลายๆลักษณะด้วยกันโดยอย่างไม่มีที่สิ้นสุดสามารถแสดงได้เข้ากับทุกอัธยาศัย ที่คู่ควรแก่การบรรลุมรรคผลหมายความว่าอริยสัจนั้นผู้ที่มีปัญญาระดับปฏิสัมภิทา เช่นพระสารีบุตรเนี่ยนะสามารถแสดงได้กับทุกอัธยาศัย แต่ว่าท่านโดยว่าท่านไม่รู้อัธยาศัยถ้าท่านรู้อัธยาศัยท่านแสดงธรรมได้ครบทุกอัธยาศัยอธิบายได้ทุกอัธยาศัยถ้าอย่างสมบูรณ์แบบพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าสามารถประกาศอริยสัจให้เหมาะสมกับทุกอัธยาศัย สำหรับผู้ที่มีอัธยาศัยจะได้บรรลุนะ